ที่จังหวัดนครสวรรค์ปากน้ำโพซึ่งเขาจัดงานตรุษจีนนครสวรรค์ปากน้ำโพที่ใหญ่ที่สุดในโลกขณะนี้ดิฉันกำลังนั่งรถสกายแล็บนะคะนี่คือตลาดบ่อนไก่นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาขวามือนี่คือตลาดบ่อนไก่วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวถึงจังหวัดนครสวรรค์เลยนะคะเมื่อกี้เราก็พาคุณผู้ชมมาเที่ยวรอบงานแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มีขบวนแห่เขาจะมีขบวนแห่วันที่สิบสองกับสิบสามขบวนแห่ตอนกลางคืนแต่ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบเมืองของจังหวัดนครสวรรค์ว่ามันเป็นยังไงค่ะ นี่ข้างทางก็จะมีคนขายแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาขายผลไม้เจ้านี่ขายอะไรอ่ะสวัสดีค่ะเจ้านี่ขายกอกล้วย ผัดผักกาดนะคะคุณผู้ชม
ด้านหน้าทางเข้า
อ่า
จ้ะ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนี่ ไปรษณีย์ไทยแมลงทอดค่ะคุณผู้ชมอันนี้บรรยากาศหน้างานนะคะ บรรยากาศหน้างานให้คุณผู้ชมดูค่ะ นี่นะคะ อ่า อันนี้อ๋อนี่หลังเวที นี่เนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมคะมีเวทีแสดงอยู่ข้างในนะคะคุณผู้ชมอุ้ยตรงนี้มีตลาดด้วยเมื่อกี้เราเดินอย่างตะกล้อง เนี่ย มีตลาดด้วยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา มีหมูแผ่นตีลังกาทอดด้วยนะนี่โอ้โหมีเวทีการแสดง นี่มีกางเกงช้างตัวละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
สิบบาทของจีนเหรอ
ใช่ตัวละห้าสิบบาท
ปกติมันร้อยเก้าเก้า
นี่โอ้โห นี่ตอนนี้มีกางเกงกางเกงหลายลวดลายออกมาเลย นะนี่เป็นบรรยากาศของ นครสวรรค์ปากน้ำโพเป็นงานตรุษจีนพาคุณผู้ชมมาชมเมืองนครสวรรค์เลยค่ะอุ้ยร้านเสื้อตัวนี้สวยมาก เสื้อที่นี่สวยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาวันนี้เป็นวันตรุษจีนก็ส่วนมากเขาจะปิดร้านกันนะคะ คือจะบอกคุณผู้ชมว่านครสวรรค์เนี่ยมันเป็นเมืองที่เจริญมากเลยนะคะเนี่ยมีคนแบบว่าถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งเหมือนกันนะอันนี้เป็นวัดโพธารามค่ะคุณผู้ชม นี่นี่อันนี้ก็เป็นทางที่สามารถเข้าไปบริเวณงานได้นะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ สวัสดีค่ะรวยรวยรวยค่ะ นะคะโอ้โหชุดตรงนี้สวยมาก เนี่ยคุณผู้ชมดูสวัสดีค่ะ ชุดสวยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ โอ้โหสุดยอด คือจะบอกเลยว่านครสวรรค์นี่เจริญมากนะคะถนนเขาใหญ่มากและร้านค้านี่เต็มไปหมดแต่ที่คุณชนคุณผู้ชมเห็นปิดเพราะวันนี้มันเป็นวันตรุษจีนเป็นวันชิวอีกชิวอีกนะเป็นวันเที่ยวเขาจะไม่ให้ทำงานเพราะว่าถ้าทำงานเนี่ยเขาถือว่าเราจะต้องชีวิตลำบากทำงานไปตลอดทั้งปีก็เลยให้เที่ยวนี่นะคะคุณผู้ชมนี่ สวัสดีค่ะ รวยรวยรวยนะคะสกายแลบสกายแลบรถสกายแลบ <laughs> ตั้งชื่อให้คุณลุงเขาเลยสกายแลบ <coughs> นี่ ให้คุณผู้ชมดูร้านตอกซอกซอยเพราะว่าที่เราต้องกลับไปบริเวณงานเพราะว่าเราอะจะไปกินเป็ดเป็ดย่าง แล้วฉันฉันสั่งกุ้งทอดเขาไว้ร้อยหนึ่งไง ฉันเลยต้องกลับไปบริเวณหน้างานน่ะคุณผู้ชมนี่ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะคะนี่เห็นไหมคะสวัสดีค่ะ รวยรวยรวยนี่แมลงทอดแมลงทอด นี่ค่ะ นี่จะมีชาวบ้านนี่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาทอด เนี่ยโอ้โหผัดไทยโบราณคุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่คนมาออกร้านกันเนี่ยเสื้อผ้าสวยๆเลยฉลองตรุษจีนนะคะคุณผู้ชมเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีโอ้โหนี่ก๋วยเตี๋ยว นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัย ร้านรองเท้าก็มีแล้วขายเสื้อผ้าไม่แพงนะที่เนี่ย โอ้ยขนมเบื้องคุณผู้ชมดูสิ น่ากินมากเลย น่ากินมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้เป็นวัด โอ้ยมีคนขายของในวัดด้วยนะ เนี่ย พาชมบรรยากาศของจังหวัดนครสวรรค์ปากน้ำโพนะคะอันนี้ข้าวมันไก่ อันนี้ขายของย่างๆนะคะสวยอันนี้ขายอะไรนี่ถนนคนเดินอ๋อนี่สวัสดีค่ะ นี่เป็นถนนคนเดินค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาถนนคนเดิน เป็นถนนคนเดินนะเจ้าค่ะ แต่กล้องจำทางเข้าได้ไหม
ด้านหน้าเขากำลังวนได้อยู่
เราผ่านไหมอ่ะ อ่า เพราะเราต้องเข้าไปไปเอาเจ้านั้นก่อนไงกุ้งทอดอ่ะ โอ้โหใหญ่มากอะถนนของที่นี่เขาใหญ่มากเลยนะคะสวัสดีค่ะซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใจนะคะคุณผู้ชมเนี่ยมีคนมาออกร้านเนี่ย เนี่ย น้องพาทีปลาโป่งปลาโป่งก็มีเนี่ยเนี่ยดูสิสนุกมากหน้าปลาหน้ามาปลาโป่งอะตุ๊กตา <laughs> เนี่ยคุณผู้ชมดูบรรยากาศ น่าจะมาปลาโป่งนะเนี่ยปลาโป่งปลาโป่งเอาตุ๊กตาตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเลย จะบอกคุณผู้ชมว่าเราเคยไปปลาโป่งที่ที่โคราชอ่ะแล้วมันโกงอ่ะมันแบบปลาทุกอันนะไม่ติดเพราะว่ามันทู่ มันโกงแล้วเสร็จแล้วนะของเราอ่ะต้องได้สามสิบห้าดอกอ่ะมันมันขี้โกงแต่กล้องก็ไม่รู้ไงไปหยิบแค่สิบห้าดอกโดนมันโกงไปยี่สิบดอกกลับมาถึงบ้านค่อยคิดได้ไงเพราะเราแก่แล้วหกสิบห้าความจำเรามันเสื่อมตรงนี้ป่ะลูก
ไหน ใช่ใช่ใช่เราของไว้บนรถก่อนมันจะได้
ดูรถหนูเนี่ยรถ ใช่ อ่าไปที่รถก่อนเออไปที่รถก่อนแล้วหนูวิ่งไปเอา
เดี๋ยวผมวิ่งไปเอง
รถจอดตรงไหนบอกลุงเขาเนี่ย
รถอยู่ไหนวะเนี่ย
อันนี้ใช่เหรอเมื่อกี้เราเข้ามามีมีมีร้านแบบนี้หรือเปล่าวะ
เอ้ยไม่ใช่นี่
รถอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับลุง ไม่ใช่ด้านหน้าด้านหน้า
เออนี่มันด้านหลัง
ด้านหน้าที่เขาจัดงานเปิดทางเข้าอ่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่ไงถามเจ้าหน้าที่เขาตรงนี้ ไปถามเจ้าหน้าที่เขาอ่ะ บอกว่าที่มีร้านเป็ดย่างอ่ะ คือเข้าไปมันจะมีร้านเป็ดย่างอยู่เจ้าหนึ่งไง ไม่ อ่าใช่ใช่พี่แต่ใช่ร้านแหลกีอ่ะพี่
คืองี้
พี่ร้านแหลกี
อ่าปลาคาร์ฟบ่อปลาคาร์ฟ
สวัสดี
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่าได้ได้ได้
บ่อปลาคาร์ฟอ่ะ แม่สวยมาก ที่เขาจัดซุ้มใหญ่ด้านหน้าเลยอ่ะเปิดพิธีเลย
ขอบคุณมาก มีแหลกีใช่แล้วพี่เพราะเมื่อกี้ฉันสั่งกุ้งทอดเขาอยู่ แล้วรถฉันจอดอยู่ตรงนั้นไงพี่ โชคดีพี่รวยรวยรวย
แป๊บนึงนะแม่ขอขออนุญาตแป๊บนึง
อ่ะ ลุงลุงแป๊บหนึ่งขอให้เขาถ่ายรูปปีหนึ่งฉันมาแค่ครั้งเดียว บ้านฉันอยู่กรุงเทพ ไกลมากขับรถเนี่ย
หนูรักคุณแม่มากนะคะ
ขับรถไปจับสิบสองชั่วโมงเออ
จริงเหรอ คุณแม่แซ่บ
พี่โชคดีรวยรวยรวย
ครับผมครับ
<laughs> รั่วเหรอยางรั่วเหรอ
ยางรั่วแล้วมั้งอ่ะ
เป็นเพราะฉันอ้วนหรือเปล่า
ได้
<laughs> นั่งระยางเหมือนแป๊บ เออ มันแม่อ้วนไงนั่งระยางมันแป๊บ
แป๊บ
เขารู้แล้วบอกเขาแล้วเออบอกเขาแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมนี่ถังหูลู่ถังหูลู่ อ้วน อ้วนนั่งนั่งเลยเลยยางแฟบเลย <laughs> ยางแฟบเลย โอ้ย เอ้ยหน้าปลาโป่งไม่ตะก้องดอกไม่เด้งห้าดอกยี่สิบ ดอกไม่เด้งแปลว่าอะไรอะลูก สวัสดีรวยรวยรวย เดี๋ยวมา เดี๋ยวให้ลุงเขาไปส่งที่รถก่อนเอาของไปเก็บก่อนจ้า จ้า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 รวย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  โชคดีรวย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  โอ้ยอันตรายไหมลูกฉันนั่งคุณผู้ชมฉันอ้วนไงพอนั่งปุ๊บยางลุงเขาแฟบเลยสิ เดี๋ยวต้องติปลุงเขาหนักๆแล้วเพื่อไปซ่อมยาง เพราะว่าบอกลุงเขาสกายแหละบอกลุง ฉันจะให้ติปลุงลุงช่วยพาฉันชมเมืองหน่อย แล้วรถเราจอดตรงนั้นเราก็พูดไม่เป็นเพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตไง เราก็บอกลุงไม่เป็นว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะทางเข้ามันมีตั้งหลายทางไง สวัสดีค่ะองุ่นเคียวเมื่อกี้หนูกินอร่อยไหม
อร่อย
อ๋อ
ถ้าเย็นก็จะอร่อยเลย
เหรออ๋อเขาไม่ได้แช่เย็นนะเนาะ กินเข้ามาข้างในมันเป็นเยลลี่หรือเป็นวุ้น
เป็นเยลลี่
อ๋อ แต่ว่าไอ้ไอ้ถุงยางนั่นน่ะแกเกินเข้าไปเหรอถุงยาง
ฮะ
<laughs> ที่ก็ใส่อ่ะ
อ๋อออกให้ผมมั้ง
ไม่รู้เด้
ผมชิบหายแดกไปแล้ว
ก็กูเจาะลงไปแล้วมันก็มันก็มันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ผมว่าเอ๊ะทำไมมันเหนียวเหนียวจังหรือว่ามัน
<laughs> มันเอาถุงมือมาทำนั่นน่ะ
เอ๊ะทำไมมันหนึบขนาดนี้
<laughs> อย่างนี้ก็มีคนขายของ พอตกเย็นแล้วคนออกร้านเต็มเลยเนี่ยดูเด็กอุ้ยมีเจ๊สุกก๋วยจั๊บด้วย อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออเมื่อกี้รู้สึกเราจะผ่านตรงนี้เนาะ
เอาไปดูไปเรื่อยๆสวยดิ
เออ สนุกดีเนาะ อุ้ยคนขายของเยอะมากเลยอ๋อเมื่อกี้เราผ่านแล้วเราก็มาย้อนกลับมาไง ย้อนกลับมาไง เมื่อกี้เราผ่านทางนี้แล้วเราย้อนกลับมาไงลูก ชมเมืองชมเมือง รู้สึกว่าในในนครสวรรค์มีลุงเขาเจ้าเดียวแหละรถสกายแล็บเนี่ย <laughs> เดี๋ยวตากล้องลงนะอย่าเพิ่งปิดนะจะให้คุณผู้ชมเห็นสกายแล็บ คุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าแม่นั่งสกายแล็บเป็นยังไงแล้วมาดู
สีนี้สวยนะ
คุณลุงท่านนี้ไหน เนี่ยไม่เอาใส่อย่างนี้ดีกว่าอันนี้มันมี Happy New Year อ่ะมันใส่แล้วปีนี้ปีมังกรไงสองพันยี่สิบสี่มันใส่ได้ทั้งปีเลยไง รถเริ่มติดแล้วคุณผู้ชมพอพอหกโมงเย็นอ่ะเขาก็จะมีการแสดงบนเวทีไงแล้วแดดมันล่มแล้วคนก็จะเริ่มมากันแล้วเนี่ย แล้ววันที่สิบสอง สิบสามอ่ะเขาจะมีแห่ตอนกลางคืนแต่ว่าแม่มาไม่ได้ไงสวัสดีจ้า เอามาเลยจ้า โชคดีรวยรวยรวยเลยค่ะพี่รวยรวยค่ะ อืม โอ้โหอันนี้เขาขายอะไรอ่ะ ลูกชิ้นปลาระเบิด โชคดีรวยรวยรวยแล้ว <laughs> ขอบคุณรวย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 จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ารวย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 นะจ้า สวัสดีจ้ารวยรวยนะจ้ารวยรวยจ้า <laughs> ปีนี้หกสิบห้าแล้ว หกสิบห้า <laughs> เดินไม่ไหวแล้วอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรวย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  รวยรวยรวยจ้า โอ้ยสงสารลุงนะน่าจะไปไม่ไหวแล้ว <laughs> อยู่ตรงไหนวะ
นู่นไง
อ่า รถเธออยู่ตรงไหนเธอก็บอกลุงก็เด้
เดี๋ยวบอก
สงสารเขาเพราะว่ายางเขาเขาแฟบไง
ชิบหายแล้ว
เพราะแม่อ้วนไงนั่งปุ๊บยางของลุงแฟบเลย
น้ำหนักเกิน
<laughs> น้ำหนักเกินคุณผู้ชมยางลุงเขาแฟบพระจันทร์เลยเดี๋ยวฉันจะติ๊บลุงหนักๆแล้ว ติ๊บลุงหนักๆเลย <laughs> เดี๋ยวตาเอียให้ลุงเว้ยตาเอียให้ลุง นะเดี๋ยวตาเอียให้ลุงคุณผู้ชมฉันมีเตรียมซองมาค่ะนี่เตรียมมาเลย
ไหน
รถหนูจอดตรงไหนหนูต้องบอกละ
เดี๋ยวก็ต้องไปดูแยกก่อน
ให้จอดที่ จอดที่รถแล้วก็เอาของใส่รถไง
เลี้ยวขวาลูก
แต่ตอนลงเนี่ยอย่าเพิ่งจบไลฟ์จะให้คุณให้คุณ
อ๋อขวาวันเวเดี๋ยวต้องลงตรงนี้
อืม จะตาเอียให้ลุงเขา เดี๋ยวถ่ายลุงเขากันนะลูกค่อยค่อยจบไลฟ์
โอเครถเราอยู่นี่โดนลักไว้ยังไงอ่ะ
นะ รถอยู่ตรงนี้ งั้นเราก็ลงตรงนี้เสร็จ ลงตรงนี้เนี่ยทางเข้า
ยางระเบิดแล้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวลุงอย่าลุงจอดกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะใต้เอียให้ลุงนะเอาตากล้องรับอันนี้หน่อยน้ำมาลงไปยัง เดี๋ยวกัน ลงลำบากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยลงไม่ไหว
ลีน่าสวัสดีค่ะอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ขามันสั้นโอ้ย
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะค่อยๆนะคะ แม่ลีน่าน่ารักจังเลย
หกสิบห้าแล้วคุณลุงเท่าไหร่ มาถ่ายใกล้ๆเลยเสียงลุงจะได้ค่ะอายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบหกครับ
โอ้ยแก่กว่าฉันหนึ่งปีนี่ไงสกายแลบของลุงยางแตกเพราะว่าฉันอ้วนเท่าไหร่ค่ารถคุณลุง
แล้วแต่ครับ
ให้ไปสามร้อย แตะเอียให้ด้วยไปลุ้นเอาว่าในนี้กี่ล้านซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชัยขอให้ลุงสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยเป็นอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็เป็นร่มโพล่มไทรให้กับคนนครสวรรค์ได้โชว์สกายแลบนี้
ได้ยินเสียงนะคะเนี่ย ได้ยินเสียงรีบมาเลย
มามา ลุงไปไปซ่อมรถอันตราย
น้องจ๋าขอโทษขออนุญาต
พี่เขาบอกว่าตัวปลอมเหมือนจัง
ตัวจริงไม่ใช่ตัวปลอม
ฝากกดด้วยนะ
อันนี้ตัวจริงค่ะพี่
ขอยืนใกล้หน่อยนะคะ ผิวสวยนะคะ
ได้ถ่ายเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะแม่ลีน่านะ
จ้ะโชคดีโชคดี มาเลยเซลฟี่เลย
เย้ขอบคุณนะคะ
โชคดีพี่รวยรวยรวย